ไวน์บุฟเฟ่
อืม
ก็เพราะมันหิวมากไง
ทำไมอ่ะ
เราไม่ได้ถามเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นบุฟเฟ่ต์เพราะฉันหิวมากไง
ไม่ใช่
ฉันได้ทานให้ได้เต็ม
ไวน์ที่เป็นเครื่องดื่มที่นี่เขาเสิร์ฟแบบบุฟเฟ่ต์เสิร์ฟไม่อั้นไงไม่ใช่ถามว่าไวน์บุฟเฟ่ต์ทำไมต้องกินบุฟเฟ่ต์จะบ้าเหรอภาษาอังกฤษนี่ยอดเยี่ยมชนะ
อ๋อ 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 อ่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อารีนาเทนนะคะบริเวณซอยทองหล่อซอย10นะคะเพราะว่ามีน้องๆแนะนำผ่าน
ค่ะ
เพจมานะคะ
ค่ะคือผ่านเพจนะคะก็คือกด152นะคะเรียกฮัตชินสันนะคะแล้วก็แนะนำฮะ
ผิดยา 152 โฟนลิง 162ฮัชสัน
อ๋อ 15โอเคได้พี่คะพ่อคะอารีนาเทนค่ะอะไรนะคะขออีกครั้ง แนะนำผ่านเพจ
ใช่
เก่านะเด็กคนนี้ น่าจะอายุ50ขึ้นแล้วอ่ะ
รู้เปล่าว่าน้องคนนั้นก็แนะนำผ่านเพจมาก็ไม่ได้กด152นะก็กด151แกฉันต้องโทรกลับไปฮัลโหลมีอะไรคะ
เออ กดอะไร
อ๋อแนะนำพ่อค้า
ฝากให้โทรกลับอย่างนี้
ใช่อารมณ์เสียน่าเกลียดนะไม่ใช่ผ่านทางแฟนเพจของเรานะคะบอกว่าที่ร้าน
เออค่ะ ค่ะ
Tokiya นะคะที่อารีนาเทนเนี่ยมีคุณเชฟคนหนึ่งนะคะหน้าตาแบบหล่อเหลาเอาการ
อืม อืม เออ
บอกว่ามีบางมุมคล้ายกับหมอโอ๊ค
หมอโอ๊คเหรอหมอโอ๊คสมิธเหรอ
ใช่ บางใช่
อืม
บางมุมก็คล้ายกับหมอพรทิพย์
หมอพรทิพย์
เอ๊ะ
คนละ feel นะ
คือแต่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ครับ
่ะ
อุ้ยไปโดนอะไรมาเจ็บหรือเปล่า
<laughs> เดินแผลเดินนิดหน่อยครับนิดหน่อย
ไม่เป็นไรนะ
อยากโดนบ้างป้าอยากโดนบ้างป้าอยากโดน
ก่อนนะแม่เนาะ
ครับ
โถไม่เจ็บนะไม่เป็นไร
อ๋อครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับยินดีต้อนรับสู่
ค่ะ
Tokiya สาขาทองหล่อครับ
ค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไปกลับเลยนะ
ฮะเดี๋ยวสิ
อ่า
ไม่ได้คุยอะไรกันเลยรบกวนแนะนำตัวให้ชาวไทยรู้จักหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับเชฟแฮกเลอร์นะครับหรือว่าเรียกเลอร์เฉยก็ได้ครับประจำอยู่ที่สาขาทองหล่อนะครับ Tokiya ครับ
มาจากไหนแฮกเลอร์มาจากไหนคะ
ก็คือสมัยก่อนคุณพ่อชอบนักมวยอะครับก็เลยตั้งชื่อแฮกเลอร์ให้
ค่ะ อ๋อตามนักมวย
ใช่ครับ
เหรอไม่ชื่อสดชื่อเขาทรายชื่ออะไรอย่างเงี้ย ผลก็ได้
โหนกิ่งเพ
คลาสสิกหน่อย ผลกิ่งเพชรเปเล็ดกิ่งไผ่ผลตกใจจับไข่เปเล็ดเลย
หน้าที่ในแต่ละวันของเรานี่ทำอะไรบ้าง
ก็ เข้ามาที่ร้านก็จะดูคุณภาพของอาหารนะครับแล้วก็
ฮะ
ดูสภาพโดยทั่วไปในการจัดการของในครัวครับตอนนี้ที่ผม
ฮะ
ค่ะ
ดูอยู่
อ๋อแล้วเราต้องไปลงมือต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา
อ๋อ
ก็
ทั่วครัวรสดีไหมฮะ
<laughs> ก็ทุกอย่างทุกอย่างต้องทำครับ
ทุกอย่างก็ต้องทำด้วยอ๋อ
ต้องทำใช่ครับเราจะได้รู้จริงอะครับเวลาเราลงมือครับ
อ๋อ
อืม
ถามจริงเคยใช้จมูกตัดเนื้อไหมคะคมแล้วเกินจมูกคมแล้วเกิน
อ่า อันนี้ของแท้ครับจำได้จำได้
อันนี้ของแท้ไหนทำจมูกหมูให้ดูหน่อยสิคะ
อ๋อ
<laughs>
แต่ไป
วิธีเช็ควิธีเช็ควิธีเช็คจมูก
ใช่ ทำจมูกหมูให้ดูหน่อย
ถ้าเกิดว่าทำจมูกเสริมมา
อืม
ไม่แก
เจ็บจะเป็นสิวเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้เป็นสิวแกเป็นสิวขาจมูกมากเลยแก
เออ
ในร้านโทคิยะถ้าคนเดินเข้ามาที่นี่จะได้รับประทานอาหารแบบไหนคะ
เออ ใช่
ก็ที่นี่นะครับก็จะเสิร์ฟเป็นอาหารเมนูเป็น full course ครับจะเป็น
ค่ะ
full course เราก็จะ
ฮะ
อืม
เสิร์ฟทั้งหมด8จานนะครับ
ฮะ
โดยเริ่มจากจานแรกเป็น
ฮะ
เห็ดออรินจินะครับ
อ่ะ
ฮะ
เป็น appetizer
และ ใช่ครับ appetizer เพื่อเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับแล้วก็สลัดสลัดก็จะเป็นจานต่อมานะครับเป็นจานที่
appetizer ฮะ ฮะ ฮะ
อ่า
2ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด4แบบนะครับ
ฮะ อ๋อสลัดนี่คือไปเข้าห้องน้ำมาก่อนแล้วก็มือเปียกแล้วมาสลัดที่โต๊ะ
ก็ ใช่ครับไม่ต้องเช็ดมือด้วยไม่ใช่
อืมค่ะอ๋อ
อ่า
ฮะเสร็จแล้วก็
จริงๆกันตั้งแต่เรียกน้ำย่อยแล้วน้ำย่อย
อืม ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
จานต่อไปนะครับก็เป็น main course ซึ่งก็มี
อืม
ค่ะ
ให้เลือกทั้งหมด10อย่างนะครับ
อ๋อ main course นี่เลือกได้เหรอฮะ
เลือกได้เลือกได้ครับ
ว่าจะเอาปล่องควันแบบไหนหรือว่าจะแบบต้องการเผาแบบไหน main เลือก
อ่าใช่ประมาณนั้น ไม่ใช่
main ได้โอ้ดีจังเลยเนาะที่นี่ปกติเขาก็ไม่เลือกให้นะ จับยัดเข้าเตาแล้วก็เผาเลย ฮะ เลือกได้ดีดีดีลองเลือกไว้ก่อนไหมอยากได้ main แบบไหน main course
ที่ฉันให้หล่อนน่ะไม่ใช่ว่าฉันไม่ทานมะเขือเทศเลยหรอก
ทำไม
ฉันไม่รู้ว่ามันทานยังไงกัน
โอ้ข้างในเขามีโอ
อ๋อครับ ข้างใน้เป็นไส้วาซาบิมายองเนสนะครับแล้วก็มีไข่กุ้งไข่ปลาด้วยครับ
โอ้ โอ้เป็นแต่แซ่บตัวนอบักเขียเนี่ย อุ้ยขอโทษค่ะ
จีแรกกันมา
เอาอะไรวะ
อ่ะระหว่างที่เราอาหารเดี๋ยวเราคุยกับคุณเลอไปพลางๆก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้วอะฮะ
ก็ปีนี้จะย่างเข้า26แล้วครับ
โอ้
โอ้โห
อ่
โห
โห
าครับ
26
โหยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเนาะพ่อคุณ
ก่อนที่จะมาทำหน้าที่เป็น MT ที่นี่
ครับ
ก็ทำอะไรมาก่อนฮะ
อ่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเชฟอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียครับแล้วก็พอดีกลับมาที่เมืองไทยแล้วก็
เหรอ
อืม
เห็นคุณตัน รับสมัคร20 Challenger นะครับก็มีการประกวดก็คือรับผู้บริหารหน้าใหม่ไฟแรง
ค่ะ
20 ท่าน
ฮะ
อ๋อเห
อืม
ก็เลยสนใจเห็นเขาโพสต์ที่
รอ
Facebook ของคุณตันนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็เลยเข้ามาสมัครดูก็
อ๋อเลิศ
อ๋อ
คัดเลือกจากทั่วประเทศอะครับ
จังเลย
มาจากการประกวดตอนนั้นคุณสมบัติหลักคือต้องมีอะไรรู้ป่ะฟันขาวเล็บสวยหลังตรง
อ่าครับใช่ครับ <laughs> นางงาม
หางตั้ง
ขนเงา
นางงามนะ
ขนเงา
อืม
วิ่งแล้วรู้สึกแบบกระดึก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 วิ่งแบบเป็น
ไม่ใช่
จังหวะ
อ้าวตายแล้ว
ค่ะไม่อนุญาต
อันนี้
อัน
ค่ะ
เป็น
นี้เป็นสลัดอีกจานหนึ่งครับเป็นสลัดดัก
อืม
ครับ
อ๋อ smoke duck เป็ดนี่เขาก็สูบบุหรี่กันด้วยเหรอฮะ
อ่าใช่ครับ
อ๋อตาย
แต่ว่าเขาว่าแบบเราก็มีเพื่อนหลายๆคนที่ปัจจุบันก็เป็นเชฟอยู่อะไรเงี้ย
อืม
อ่าครับ
วิธีการเริ่มต้นของการจะเป็นเชฟน่ะ คือไม่ได้ง่ายเลยใช่ไหมมีไหมที่แบบต้องซอย อะไรวะ
กะหล่ำปลีซอยกะหล่ำปลีให้เล็กซอยหอมให้เล็ก
เออซอยกะหล่ำปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำอย่างนั้นเลยเปล่า
ใช่ครับก็อย่างจาน
เล่าขั้นตอนหน่อย
นี้ที่แนะนำนะครับก็จะเห็นว่าตัวหอมเนี่ยก็จะค่อนข้างบางมากนะครับ
อืม
อืม
นี่ก็เป็นเกล็ดเล็กๆน้อยๆคือความใส่ใจของความเป็นเชฟอะครับคือมันก็ต้องมีลงไปครับในอาหารที่เราปรุงแต่งขึ้นมาครับ
ฮะ อ๋อ ฮะหอมหั่นบางนี่คือตั้งใจเหรอฮะข้าวมันไก่บางร้านเนี่ยไก่หั่นบางบางนี่คือตั้งใจไหมคะ
อ่าใช่ครับ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจ
เคยไปกินข้าวมันข้าวขาหมูบางที่
อืม
ตบหมูซะชนิดว่ากินแล้วต้องกั้นหายใจอ่ะ
เพราะอะไร
หายใจแรงแล้วหมูมันปิวกัน
<laughs>
หลายๆคนตอนนี้ที่ดูรายการอยู่นะคะก็เด็กเล็กก็มีประมาณ1 ขวบก็มีที่กำลังดูอยู่โตขึ้นอาจจะใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเชฟเหมือนคุณเลอร์บ้างต้องมีคุณสมบัติอย่างไรต้องเรียนมา
โอ้ ดูแล้ว อ๋อ
ใช่
ก่อนหรือเปล่าไปเรียนกับคุณยายคุณย่าตั้งแต่เด็กแล้วค่อยไปเรียนในโรงเรียนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่
โดยส่วนตัวผมเองเนี่ยก็คือพื้นฐานเนี่ยเด็กๆก็คือบอกตรงเลยว่าไม่ได้มีนะครับก็คืออยู่ที่ความมุ่งมั่นความอยากรู้แล้วก็กระตือรือร้นครับก็ฝากร้าน
อ่า
Tokiya ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ
ที่สำคัญถ้ามาที่อารีนาเทนก็ถามมาหาคุณเออก็ได้
อ่าครับ
ค่ะ
นะคะใช่ถ้าถูกใจคุยกันถูกใจคุณเลื่อนลดให้เลย 170% นะคะ
ฮะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
คือนอกจากกินฟรีแล้วยังแถมเงินให้อีก 70% เนี่ย
เขาต้องควักกระเป๋าจ่ายแล้วถ้าอย่างนั้นเนอะไม่ต้อง
ต้องเหรอ โอ้แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องให้เรามีของมาให้เองวันนี้
ค่ะ คุณเลิศนะคะอุตส่าห์สละเวลานะคะมาให้เรานะคะได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องอาหารกันนะคะได้ รวมเรียนรูปร่างหน้าตาของคุณเลิศนะคะเรามี gift voucher จากแพนคลินิกมูลค่า 2,500 บาทมอบให้
ครับขอบคุณมากครับ
เอาไปดูแลผิวหน้านะคะให้สวยสดใสดูอ่อนกว่าวัยแบบองค์รวมใน4มิติค่ะด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis นะคะที่มีทั้ง4อย่างนะคะทั้งแก้ไขปรับปรุงดูแลและปกป้องนะคะให้ผิวของคุณนะคะดูสวยสดใสอ่อนกว่าวัยอย่างยาวนานค่ะ
แต่คุณเลือกไม่ต้องใช้หรอกดูสิ หน้าละเอียดละเอียดอะ
ไม่ต้องใช้บ้าอะไรฉันพูดไปตั้งยาวเมื่อกี้จะไม่ใช้สักหน่อยเหรอมันยากนะกว่าจะจำได้ขนาดนั้นน่ะ
ให้ฉันก็ได้
เอาคืนเอาคืน
หลุมหน้าใหญ่อย่างกับลานหินแตก ล้างหน้าด้วยอะไรอะถามจริง
อบไอ้น้ำจากหม้อซุปไง
ใช่
นี่ไง
วัตถุดิบอันนี้มีดีๆตั้งเยอะไม่เอามาใช้เนอะ
ถูก เลเซอร์จากกระทะเทปปันไง
รวมไปถึงน้องๆด้วยนะคะถ้าเจอพ่อค้าแล้วนะคะคิดจะเก็บไว้คนเดียวนะคะอย่าค่ะบาปกรรมนั้นมันจะทำให้น้องเนี่ยไม่ได้ใครไปอีกเลยตลอดชีวิตนะคะ
ค่ะ ขนาดเลยเหรอ
ใช่เอามาแบ่งปันกันดีกว่าแนะนำเข้ามานะคะทาง www.facebook.com/bangchanneltv นะคะถ้าเราตามมาแล้วเราถูกใจนะคะเราก็จะมี gift voucher จากแพนคลินิกมอบให้กับน้องและเราก็จะมีความเป็นเมียมอบให้กับพ่อค้าของเราด้วยนะคะ
ไม่อยาก ช่วงนี้รบกวนเร่งแนะนำมาหน่อยนะคะเพราะว่าพ่อค้าขาดแคลนนะคะคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟนะคะน้องขา
คืออะไร
แนะนำมาเหอะฉันไม่รู้จะไปถ่ายอะไรแล้ว
วันนี้ขอบคุณคุณเลิศมากเลยนะ
ขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับขอบ
คะ
ะ
คุณครับ
วันนี้ขอเสียมารยาทด้วยการกินก่อน
ครับเดี๋ยวให้เสิร์ฟมาอีกเรื่อยๆ
ได้ ถ้าจะขอตอนนี้ไม่ทันแล้วกินมาตั้งใหญ่ยากจ้ะ